เสร็จแล้วจ้าไข่นกกระทาร้อนเลย ทำแป๊บเดียว นวดมันจ้ะ บี้มันที่เรานึ่งไว้ บี้บี้บี้เลยบี้ให้มันละเอียดเลย บี้ให้ละเอียดเลยนะคะ อันนี้เรานึ่งไว้แล้ว วันนี้ได้สีส้มจ้ะ ใช้กล้ามแขนนิดนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ย วันนี้อยู่ซื้อกระหากินอีกแล้วพี่น้อง หาเห็ดแนวกินอีกแล้ว อยู่แต่บ้าน อยู่บ้านซื้อกระหาเห็ดกระของกิน วันนี้เห็ดไข่นกกระทาจ้า ไข่นกกระทาสูตรง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้า สูตรง่ายๆ ใส่แป้งอย่างเดียวจ้ะมื้อนี้ ใส่แต่แป้งมันเด้อจ้ะเด้อ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งมันจ้า น้ำตาลจ้า เกลือนิดหน่อยจ้า น้ำเปล่า แล้วก็นวดต่อจ้ะ นวดแป้งจนกว่าจะแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้ะ กล้ามขึ้นแล้วพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดนิดเดียวพี่น้อง บ่นิดแล้วนี่ หลายเติบจ้ะ นี่เลยสิกินหมด <laughs> ทำยังไงจะกินหมดคะ เล่นแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะจ๊ะ เมื่อยกันได้พี่น้อง เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย ปั้นแป้งเนี่ย <laughs> นี่จ้ะ ได้แล้วพี่น้อง วันนี้เราก็ไปปั้นกันจ้ะ เดี๋ยวไปปั้นแป้งกัน ปั้นแป้งจ้ะพี่น้อง ปั้นแป้งก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ล้างแล้วจ้ะ ล้างสะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่ามันจะพองบ่ <laughs> มาลุ้นดูค่ะว่ามันจะพองไหม คอยดูนะคะว่ามันจะพองไหม ทำสูตรนี้ สูตรง่ายๆจ้ะ แต่ละวันไม่ทำอะไร นึกหาแต่ของกินพี่น้องจ๋า ทำกับข้าวกินเสร็จแล้วก็บ่แล้วพี่น้อง อยากกินของหวานอีก อ้วนจ้ะ เบิ่งหน้าทอนโอ่งแดงแล้วจ้ะ น้ำหนักขึ้นกว่าแต่ก่อน 10 กิโลจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนหุ่นนั่น หุ่นน้อยๆ <laughs> หุ่นน้อยๆจ้ะ น้ำหนักอยู่ 50 กิโล ตอนนี้ขึ้นมา 64 ค่ะ บ่ค่อยอ้วนเลยเนาะ <laughs> พี่น้อง นี่ปั้นแบบนี้จ้า ปั้นจนหมดพุ่นแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปทอดกันจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วพี่น้อง น้ำมันร้อน โอ้ย กระเด็นใส่มือเจ้าของจ้ะ เบาไฟกลางจ้ะ นวดจ้ะพี่น้อง ครึ่งๆแบบเนี้ย อย่าใช้ไฟแรงมากเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมันจะสุก มันจะไหม้ก่อน เราต้องกลึงๆมันลง กลึงๆมันเลยเด้อพี่จ้าพี่น้อง กลึงไปเรื่อยๆจนเราจะได้สีพอใจจ้ะ สีเหลืองกรอบ ใช้ไฟกลางๆด้วยจ้ะ ไฟแรงหลายก็จะไหม้ก่อนพี่น้อง มาลุ้นกันจ้ะ ให้มันเหลืองกว่านี้อีกนิดนึงจ้ะ สีพอแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ สีพอใจแล้วพี่น้อง สุกแล้วจ้า ตักได้เลย จ้ะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ขายได้เลย ผ่านผ่านจ้ะ ข้างในก็จะเหนียวๆกวางๆจ้ะ โอ้ย ฮ้อน <laughs> รสชาติ ให้เต็ม 10 จ้ะ
ว้าว
ข้างในก็จะเหนียวยืดกวางๆ พี่น้องจ๋า สูตรนี้ทำขายได้นะจ๊ะ อร่อยจ้า หวานก็พอดีอ่ะ ไม่หวานมาก แซ่บมาก เป็นได <laughs> เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องจ๋า แป๊บเดียว นึ่งมันให้สุกแล้วก็บดๆๆ ใส่กับแป้งมัน น้ำตาลเกลือนิดหน่อยจ้ะ นวดแป้งกลึงแป้งให้มันได้ที่ ให้เนื้อแป้งมันเนียน เป็นก้อนเดียวกัน แล้วก็ปั้น แล้วก็ไปทอดกับน้ำมัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะ แล้วก็รอน้ำมันร้อนนิดนึง แล้วก็ใช้ไฟกลาง กลางมาทางเบานะคะ ไม่ต้องกลางไปทางร้อนนะจ๊ะ กลางมาทางอ่อนนิดนึง แล้วก็ใส่ แล้วก็ใช้ตะแกรง เอาขนมใส่แล้วก็ใช้ตะแกรงคนๆ กลึงๆ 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 จนกว่าเขาจะพองขึ้นมา กว่าเขาจะเหลืองสีพอใจของเรา เป็นสีแบบนี้จ้ะ สีแบบนี้จะสวย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลองทำทานเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ทำกินเบิ่งเด้อจ้ะ เมื่ออยากกินขนม หรืออยากจะทำขายก็ได้จ้ะ แม่ตุ๊กเอาสูตรมาฝากกันจ้า สูตรง่ายๆ อันนี้ทำบ่หลายจ้ะ ทำกินผู้เดียวพี่น้อง นั่งอยู่บ้านซื่อๆ นึกอยากก็เฮ็ดกินจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ <laughs> บ่หวงสูตรจ้ะ เอามาฝากพี่ๆ น้องๆ บางคนอาจจะมีสูตรอยู่แล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ ยังไม่รู้สูตรเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากกันจ้า ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะ ชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กระดิ่งติดตาม กด กด กดไปจ้ะพี่น้อง กดให้แม่ตุ๊กเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะเอาเมนูใหม่มาฝากกันอีกจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ้า เมนูหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ